ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับความสำเร็จของ Yamaha ในการทะยานสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ ส่งเดชาไกรศาสตร์ลุยศึก Moto2 ชิงแชมป์โลก หลังจากเมื่อปีที่แล้วเดชาไกรศาสตร์เจ้าของฉายาตั้นสลาตัน นักแข่งไทยสังกัด Yamaha Thailand Racing Team ได้ประกาศศักดาความยิ่งใหญ่เหนือนักแข่งญี่ปุ่นด้วยการคว้าตำแหน่งแชมป์รุ่น ST 600 โดยเป็นนักแข่งไทยคนแรกและเป็นคนเอเชียคนเดียวที่สามารถก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์เหนือนักแข่งญี่ปุ่นได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กว่า 46 ปีของการชิงชัยในรายการนี้ และจากการคว้าแชมป์ดังกล่าวนะครับทำให้เดชาไกรศาสตร์นั้นได้รับสิทธิ์ wild card ร่วมลงทำการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกรุ่น Moto2 ในปี 2013 รวมทั้งสิ้น 2 สนามด้วยกันก็คือที่สนามเซปังเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย และสนามทวินลิงโมเตกิประเทศญี่ปุ่น ช่วงนี้เรามาฟังคุณกรทัศน์แก่นจันดา ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์ บริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด ได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนดังนี้ครับ
วัตถุประสงค์ของการเข้าร่วมการแข่งขัน Moto2 ครั้งนี้เนี่ยเราเองก็ได้รับโอกาสนะครับในบริษัทแม่ที่เขาเห็นศักยภาพของนักแข่งไทยที่ก้าวเข้าไปได้แชมป์ที่ All Japan ในปีที่แล้วเขาเองก็อยากสนับสนุนเด็กของเราซึ่งก้าวเข้าสู่ในระดับโลกนะครับซึ่งคุยกันมามากพอสมควรนะครับส่วนเราจะคาดหวังว่าเขาจะเป็นยังไงนั้นอยู่ที่ตัวเดชาไกรศาสตร์ว่า สามารถจะทำตำแหน่งได้ดีที่สุดณตรงไหนเราคงไม่คาดหวังว่าเราจะขึ้นชัยชนะหรือได้โพเดียมนั่นคงเร็วไปสำหรับเราครั้งนี้เราคงได้เข้าไปศึกษานะครับหาประสบการณ์กับนักแข่งระดับโลกที่เขา มีความเชี่ยวชาญในด้านตัวรถมีความเชี่ยวชาญในหลายอย่างซึ่งเป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้เข้าไปไม่แค่สนามเดียวแล้วได้ถึง2สนามซึ่งเราเองเราก็และทีม ก็พยายาม ไฟท์อย่างหนักแล้วก็พยายามผลักดันฝึกฝนเดชาให้มีศักยภาพให้เทียบเท่ากับนักแข่ง ระดับโลกให้ได้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะพยายามผลักดันเดชาและฝึกฝนเดชานะครับที่ผ่านมาตลอดเป็น10 ปีจนมาณจุดนี้ เราจะได้รู้ว่านะเขา มีศักยภาพหรือมีทักษะที่เทียบเท่ากับระดับโลกได้ยังไงเป็นจุดเริ่มต้นครับ นักแข่งเนี่ยมีความพร้อม ก็เราซ้อมกันอยู่ต่อเนื่องไม่ว่าจะไปแข่งที่ญี่ปุ่นเก็บตัวที่ญี่ปุ่นกลับมาเมืองไทยเราก็ซ้อมอยู่ตลอดเราไม่ได้ขาดเราไม่ได้พักนะครับส่วนทีมช่างทางนู้นเขาก็พร้อมนะครับข้อมูลต่างๆให้เรา transfer ไปให้เขาเขาก็เตรียมพร้อมที่จะมาทำให้เราเต็มที่เรื่องตัวรถนะครับ ครับก็ยังไงรบกวนนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับพี่น้องชาวยามาฮ่าทุกคนและพี่น้องที่ชอบมอเตอร์สปอร์ตทุกคนนะครับให้ ร่วมให้กำลังใจเดชาไกรศาสตร์นะครับที่เราจะไปลงแข่งในระดับโลกซึ่งเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งที่ก้าวไปหาประสบการณ์ในระดับโลกนั้นเพื่อประเทศชาตินะครับเราเองก็พยายามทำเต็มที่ทีมงานพยายามทำเต็มที่เพื่อให้ธงชาติไทยไม่น้อยหน้าประเทศใดเหมือนกันนะครับวันที่ 13 ตุลาคมนี้ที่สนามเซปังประเทศมาเลเซียและวันที่ 27 ที่สนามโมเตกิประเทศญี่ปุ่นนะครับสองสนามนี้อย่าพลาดนะครับร่วมให้กำลังใจให้เดชาเต็มที่เราจะพยายามสุดความสามารถไม่ให้คนไทยผิดหวังครับ
ช่วงนี้มาชมภาพบรรยากาศของการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์ประเทศญี่ปุ่นในรายการ All Japan Road Race Championship 2013 ครับ เจ้าตันสลาตัน หรือเดชาไกรศาสตร์ของเรานะครับหลังจากที่เมื่อปีที่แล้วคว้าแชมป์ในรุ่น ST 600 ปีนี้ขึ้นมาแข่งรุ่นใหญ่ครับรุ่น GP2 นี่คือการแข่งขันที่ญี่ปุ่นนะครับที่หลายคนนั้นไม่มีโอกาสได้ชมภาพเหล่านี้เดชาไกรศาสตร์นั้นนะครับหลังจากที่พลาดพลั้ง2สนามแรกในปีนี้ก็ปรากฏว่าใน2สนามที่ผ่านมาคือสนามที่5และที่6ก็สามารถจะขึ้นโพเดียมคว้าอันดับที่2และที่3ได้นี่คือความสำเร็จของนักแข่งไทยนะครับกับการแข่งขันในรายการ All Japan ที่ประเทศญี่ปุ่นช่วงนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของเดชาไกรศาสตร์กันดูครับว่าปีนี้ผลการแข่งขันของเขาจะเป็นอย่างไรที่ญี่ปุ่นครับ
สำหรับปีนี้ใน All Japan เนี่ยก็จบไปแล้ว 6 สนามนะครับ ก็ 2 สนามล่าสุดเนี่ยเราโพเดียมทั้ง 2 สนามนะครับ ก็มีพลาดไปในช่วงต้นปีที่พลาดไม่มีแต้มไป 2 สนามก็เลยทำให้การลุ้นแชมป์ในปีนี้ค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ว่าเราก็จะพยายาม เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะ ขยับตำแหน่งในคะแนนสะสมให้ได้ดีที่สุดในสนามสุดท้าย แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะชนะนักแข่งญี่ปุ่น ที่สนามซูซูก้าสกิตเพราะว่าเป็นสนามที่ค่อนข้างยากสำหรับนักแข่งต่างชาตินะครับเพราะว่านักแข่งญี่ปุ่นเองคุ้นเคยกับที่นี่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แข่งที่นี่ค่อนข้างบ่อย แต่ว่าเราเองก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำการบ้านให้มากที่สุดเพื่อที่จะทำผลงานให้ดีในสนามสุดท้าย ความพร้อมของรถตอนนี้ค่อนข้างดี แล้วก็ทีมงานทุกคนค่อนข้างที่จะลงตัว เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนรถมาเนี่ยก็ค่อนข้างปรับเซตกันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วนะครับ ก็คิดว่าเวลาเนี่ย ทำได้ดีไม่แพ้ นักแข่งแถวหน้าแน่นอน แต่ว่าเรื่องการแข่งจะได้ที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่การวางแผนในการแข่งอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ต้องขอบอกเลยว่าดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ทางทีมไทย yamaha นะครับ แล้วก็ yamaha ญี่ปุ่น ที่สนับสนุนผมให้ก้าวไปถึงในระดับ Moto2 นะครับ และก็เป็นโอกาสที่ดีที่ จะพัฒนา ผมเองก็จะพัฒนาฝีมือให้เข้าไปในระดับโลกให้มากขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะพยายามทำผลงานให้ดี แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ สิงห์คอร์ปอเรชั่นหรือว่าทางน้ำมันอินนีออสประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ร่วมกันสนับสนุนให้ผมได้เข้าไป เข้าไปแข่งขันในระดับโลก คือ Moto2 เนี่ยต่างกันคนละอย่างเลยนะครับ คือต่างกันแบบว่า ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักรถ เรื่องของกำลังแรงม้าของรถ เรื่องของตัวรถที่มีน้ำหนักเบากว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่าง จริงๆที่มาเลเซียเนี่ยก็อยากติด1ใน 15 เพราะว่าเป้าของทีมก็คิดว่า1ใน 15 ใน 2 สนามที่จะแข่งที่ทั้งเซปังทั้งโมเตกิเนี่ยก็ อยากที่จะได้สนามในสนามหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดได้ทั้ง2สนามเลยก็จะดีมากครับก็1ใน 15เนี่ยถือว่าเป็นเป้าที่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยไปสำหรับผม ฝากให้เป็นกำลังใจในการแข่งขัน Moto2 ทั้งที่เซปังแล้วก็ที่โมเตกิทั้ง2สนามนะครับ เพราะว่า ผมเองก็เป็นคนไทยอีกท่านหนึ่งที่เข้าร่วมการแข่งขันใน Moto2 ครั้งนี้นะครับ ก็อยากให้แฟนๆติดตามชมแล้วก็เชียร์ผมให้ทำผลงานให้ดีนะครับ จะได้นำธงชาติไทยนะครับ ไปโบกสะบัดในระดับโลกครับผม
และนี่ก็คือภาพความสำเร็จของนักแข่งไทยที่สนามโอกายาม่าเซอร์กิตประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเจ้าตั้นเดชาไกรศาสตร์นะครับก็สามารถคว้าอันดับที่ 3 ไปครองได้อย่างสวยสดงดงาม แม้ว่าปีนี้นะครับเจ้าตั้นจะมีโอกาสคว้าแชมป์ค่อนข้างน้อย แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่เขาหาประสบการณ์ในรุ่นใหญ่ ปีต่อไปครับเราคงได้เห็นเจ้าตั้นสลาตันได้อาละวาดบนสนามแข่งขันที่ญี่ปุ่นอย่างแน่นอนสำหรับการแข่งขัน Moto2 ในรายการชิงแชมป์โลกที่มาเลเซียและญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ในโอกาสต่อไป ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ